สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องจะพาไปดูประวัติของอาณาจักรล้านนาช่วงที่พม่าปกครอง พ.ศ. 2121 ถึง พ.ศ. 2317 นับเป็นยุคแห่งความอ่อนแอของอาณาจักรล้านนา ซึ่งถูกอาณาจักรตองอู อาณาจักรอยุธยาเข้ามาปกครองสับเปลี่ยนกันไป บางครั้งบางช่วงราษฎรล้านนาก็เจ็บแค้น ช่วงชิงเข้ามาปกครองตนเองได้บ้าง แต่เป็นช่วงเวลาสั้นๆ จนกระทั่งราชวงศ์คองบอง ได้สถาปนาอาณาจักรรัตนปุระอังวะ พม่าจึงหันมาปกครองเชียงใหม่โดยตรง เมื่อกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่หนึ่ง พระเจ้าบุเรงนองแห่งอาณาจักรตองอูได้ทำศึกมีชัยชนะไปทั่วสารทิศ จนได้รับการขนานนามว่าผู้ชนะสิบทิศ พระเจ้าบุเรงนองได้ทำการยึดนครเชียงใหม่ไปเป็นประเทศราชได้สำเร็จ รวมทั้งได้เข้ายึดเมืองบริวารลูกหลวงไว้ด้วย เหตุที่พระเจ้าชนะสิบทิศบุเรงนองยึดล้านนาเพราะปัญหาการแข็งเมืองของไทยใหญ่ และการขอพึ่งอำนาจกษัตริย์เชียงใหม่ของเจ้าเมืองนาย และล้านนามีอาณาเขตอยู่ชิดกับหัวเมืองมอญและหัวเมืองไทยใหญ่ ซึ่งเป็นการเกยทับ ทับซ้อนกับหลักการจักรวรรดิอาณาเขตอันกว้างใหญ่ของพม่า พม่าไม่สามารถควบคุมเมืองไทยใหญ่เมืองมอญได้ง่าย นอกจากนั้นการยึดครองล้านนายังทำให้กษัตริย์พม่ามีปริมาณแรงงานในกองทัพเพิ่ม และมีเสบียงอาหารจากล้านนามาใช้เลี้ยงดูกองทัพพม่าที่ตั้งล้อมกรุงศรีอยุธยาได้โดยการส่งผ่านลงมาตามลำน้ำปิง ในช่วงแรกนั้นทางอาณาจักรตองอูยังไม่เข้ามาปกครองเชียงใหม่โดยตรงเนื่องจากติดพันศึกกับกรุงศรีอยุธยา แต่ยังคงให้พญาเมกุเป็นผู้ปกครองบ้านเมืองตามเดิม และทางเมืองเชียงใหม่จะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้แก่กรุงหงสาวดีแห่งอาณาจักรตองอู ต่อมาพญาเมกุคิดตั้งตนเป็นอิสระทางพม่าจึงปลดออก และแต่งตั้งมหาเทวีวิสุทธิ์ผู้มีเชื้อราชวงศ์มังราย ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจเป็นพระมารดาของพญาเมกุ ขึ้นเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่แทน ครั้นเมื่อมหาเทวีวิสุทธิ์สิ้นพระชนม์ ทางฝ่ายพม่าจึงได้ส่งเจ้านายทางฝ่ายพม่าเข้ามาปกครองแทน โดยมีภารกิจเพื่อดูแลความเรียบร้อยของเมืองเชียงใหม่ เพื่อที่จะเกณฑ์พลชาวเชียงใหม่และเตรียมเสบียงอาหารเพื่อทำศึกกับกรุงศรีอยุธยา การปกครองของล้านนาในช่วงเวลาที่พม่ายึดครองจะมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเมืองที่ผู้ปกครองพม่าส่งมาทำหน้าที่คอยดูแลเมืองต่างๆ นอกจากนี้พม่ายังแต่งตั้งตำแหน่งนาซ้ายนาขวาคอยดูแลและเก็บภาษี ตลอดจนคอยดูแลและควบคุมหัวเมืองต่างๆมิให้ก่อการกบฏ พันธะสำคัญประการหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ในฐานะประเทศราชก็คือ ต้องเกณฑ์ส่วยจากเมืองต่างๆส่งไปยังพม่า และเมื่อมีศึกสงครามโดยเฉพาะศึกระหว่างพม่ากับกรุงศรีอยุธยา เมืองเชียงใหม่จะมีหน้าที่ในการเกณฑ์กำลังคนและส่งเสบียง อย่างไรก็ตามอำนาจของพม่าเหนือเมืองเชียงใหม่มิใช่เป็นอำนาจที่ถาวรหรือมั่นคงตลอดเวลา เพราะอาณาจักรพม่าก็มิได้มีความมั่นคงตลอด แต่มีการขึ้นและลงของราชวงศ์ต่างๆอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ซึ่งความวุ่นวายในพม่าจะส่งผลต่อการปกครองของพม่าในล้านนาด้วย ประกอบกับสภาพที่ตั้งของเมืองต่างๆในล้านนา ตลอดจนระบบพันนาต่างๆของแต่ละเมืองได้กลายเป็นขุมกำลังที่ดีของเจ้าเมืองในท้องถิ่นที่จะพยายามสร้างสมอำนาจภายในเมืองเสมอมา พม่าจึงไม่สามารถควบคุมหัวเมืองต่างๆได้ ทำให้ไม่สามารถปกครองเมืองต่างๆได้อย่างเด็ดขาด ดังนั้นตลอดระยะเวลาที่พม่าปกครองล้านนาจึงเกิดกบฏของเมืองต่างๆเสมอมา การกบฏที่เกิดขึ้นในอาณาจักรตลอดมาจึงทำให้ในพ.ศ. 2244 พม่ามีนโยบายที่จะแบ่งแยกการปกครองล้านนาออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกแยกเชียงแสนออกมาจากเชียงใหม่ให้เมืองเชียงแสนขึ้นตรงต่อกรุงอังวะ โดยถือเป็นประเทศราชมณฑลหนึ่งประกอบด้วยเมืองกายเมืองไร เมืองแลนเมืองแหลว เมืองพยากเมืองเชียงรายและเมืองภูคา ส่วนที่สองเมืองเชียงใหม่ประกอบด้วยเมืองในอาณาจักรล้านนาที่เหลืออาทิแม่ฮ่องสอน นครลำปาง ลำพูน เมืองแพร่ เมืองน่าน เมืองฝาง เมืองสาด เมืองเชียงของ เมืองเทิง เป็นต้น ต่อมาพม่าให้เมืองต่างๆ คือเมืองแพร่ เมืองน่าน เมืองนครลำปาง เมืองฝาง เมืองสาด เมืองเชียงของ และเมืองเทิง ขึ้นอยู่กับเมืองเชียงแสน แต่การแบ่งแยกเมืองเชียงแสนและเมืองบริวารออกไปก็ไม่สามารถแก้ปัญหากบฏในเมืองต่างๆได้ เพราะยังมีการกบฏหรือแย่งชิงอำนาจกันอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ครึ่งหลังของพุทธศตวรรษที่ 23 เป็นต้นมา มีการแย่งชิงอำนาจกันระหว่างผู้ปกครองระดับท้องถิ่นกันเอง เช่นกรณีของเทพสิงห์ผู้ปกครองเมืองยวม เข้าแย่งชิงเมืองเชียงใหม่จากผู้ปกครองพม่า และภายหลังก็ถูกเจ้าองค์คำจากเมืองล้านช้างเข้ามาแย่งชิงเมืองอีกต่อหนึ่ง เทพสิงห์จึงร่วมมือกับเจ้าเมืองน่านที่จะยึดเมืองเชียงใหม่กลับคืนมา แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นเจ้าองค์คำจึงสามารถปกครองเมืองเชียงใหม่สืบมา เมื่อเจ้าองค์คำถึงแก่พิราลัย ก็เกิดศึกแย่งชิงเมืองภายในเมืองเชียงใหม่ จึงเป็นเหตุให้พม่ายกกองทัพมายึดครองเมืองเชียงใหม่ได้อีกครั้งในพ.ศ. 2306 และใช้ล้านนาเป็นฐานกำลังสำคัญในการยกกองทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยา